ครับถึงแล้วครับวัด หลวงปู่ศรีวัดป่ากุง เจดีย์มหาวีระ นี่คือเจดีย์หลวงปู่ศรี อยู่ที่วัดป่ากุง อำเภอสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เจดีย์ อยู่กลางน้ำ สวยครับ นี่บริเวณ เจดีย์ของท่าน ครับเจดีย์ทรายแห่งวัด ป่ากุง หลวงปู่ศรี งดงามมากครับ ครับความงามของเจดีย์ทราย ที่วัดป่ากุง ผมจะเดิน พาชมครับ นี่รอบๆ แกะฝาผนังด้วย หินทราย